สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ แมวฟาร์มในบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตกรงนะครับย้ายมาไว้โซนข้างหลังนะครับนี่ โซนข้างหลังกรงนกเขาแขกนะครับตรงฝั่งข้างเล้าไก่เพราะว่า ฝั่งนู้นนะครับนู้นนะครับ มันเป็นไร่เขาเนาะเวลาเขาเดินมาทำไร่นกมันเห็นมันตื่นครับ ก็ยังเหลือสายคารมแฟนซีครับอยู่กรงหนึ่งกำลังฟักไข่ก็เลยไม่ได้ย้ายมานะ อันนี้ก็ย้ายมาแล้วนะครับนี่ ด่างนะครับด่างเสือกักนะครับนี่ นี่นะครับด่าง แล้วก็ ด่างมอไม้ครับกับด่างแดงนะครับ นี่ครับ คงนี่วางนะครับ ยังไม่มีอะไร ส่วนนี้ครับก็ เกล็ดแก้วมาใหม่ก็ขาวนะครับ คือคู่นี้ผมเอาให้นกเขาแขกฟักนะครับ น่าจะใกล้บอสแล้วแหละเพราะเห็นไข่เล่าๆอันนี้ก็สายกุกนะครับ สีป่ากับ เกล็ดแก้วเดิมนะครับนี่ สายกุกสีป่าเกล็ดแก้วแดงแก้วเดิมครับ ลูกนี้ได้สองตัวครับนี่เดี๋ยวว่าจะเอาไปป้อนอยู่โคราชนะครับ เนี่ย แต่มันเลยเวลาป้อนแล้วแหละ นะครับ แต่ก็จะเอาไปป้อนเพื่อให้พ่อแม่เขาไข่ใหม่ นี่ครับ นี่ครับทำนี่เหลืออีกกรงหนึ่งครับเพราะอยู่นู่นยังไม่ได้ย้ายนี่เหลือเต่าหนึ่งทำไว้ นี่กรงหนึ่งครับ อยู่อย่างนี้เลยครับนี่ สังกะสีกันไม่เห็นกันนะครับนี่เดี๋ยวเขาก็ไข่ นี่ครับสำหรับใครที่สนใจนกเขาแขก นกเขาแฟนซีติดต่อมาได้ครับ เบอร์โทรก็ 0934314264 ครับ 0934314264 ครับ แมวฟาร์มในบ้านนะครับ สวัสดีครับ